ครับผมก็วันนี้ผมปีเตอร์แพนนะฮะเราก็อยู่กันที่สยามนะฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับงาน The New Philips Shaver นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆนะฮะแล้วก็บรรยากาศอบอุ่นมากๆฮะดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็ที่สำคัญได้เป็นถึงกับ Friends ของ Philips กันเลยทีเดียวครับผมดีใจมากๆก็เป็นเกียรติมากครับผม
กับรุ่นนี้เป็นไงบ้างครับโกนไวไม่บาดผิว
โกนไวไม่บาดผิวนะฮะแล้วก็ที่สำคัญพกพาไปไหนมาไหนง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าตัวซีรีส์ เอส สามแปดแปดสอง เนี่ยตัวที่ผมได้มีโอกาสใช้มาเกือบครึ่งปีแล้วนะฮะบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในการ functionality ของเขาหรือว่าดีไซน์ถือปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความพรีเมียมวัสดุที่แบบใช้แล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถไว้ใจกับเครื่องโกนหนวดอันนี้ได้ แล้วก็เป็นตอนนี้ยกให้เป็นเครื่องโกนหนวดคู่ใจเลยก็ว่าได้ครับผมใช่
อ่า อย่างอย่างผู้ชายบางคนอาจจะแบบมีหนวดเยอะอะไรเงี้ยตัวนี้มันตอบโจทย์เลย
ผมเองเนี่ยแหละ
เออนี่ก็
คือโกนหกโมงเช้าหกโมงเย็น
หนวดมันเยอะ แป๊บเดียว
ตอเริ่มขึ้นแล้ว
เออ
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีเครื่องโกนหนวดที่แบบว่าสามารถพกไปไหนมาไหนได้ เพื่อที่เหมือนเหมือนแบบว่าเอ้ยสมมติเรามีถ่ายงานกลางคืนต่ออย่างเงี้ยครับเราก็ต้องโกนเก็บความเรียบร้อยเพิ่มเติมนิดหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ครับผม
อย่างดีไซน์หรือว่าแบบความแบบคนความแบบง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คืออย่างที่บอกไปนะครับ
สวย
จริงๆเรามี เอส สาม อ่า เอส หนึ่งแปดแปดศูนย์ ด้วย แล้วก็มี เอส สามแปดแปดสองนะฮะซึ่งสองตัวนี้ต่างกันยังไงตัวตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบเน้นความแบบหรูหรานะฮะเน้นความแบบว่าเรียกว่ามีมีดีไซน์อย่างที่ผมบอกแล้วก็ตอบโจทย์ทางด้าน
ครับ
functionality แล้วก็ความสวยงามแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะจะเน้นความเรียบง่าย แล้วก็เน้นความคุ้มค่า แต่ว่า functional เนี่ยก็คล้ายๆกันนะผมใช่
ครับ อย่างตัวใบมีดอะไรก็คม
อ๋อตัวตัวใบมีดอันนี้ผม
ไม่บาดเลย
พูดคำเทคนิคของอ่าผมจำคำเทคนิคได้ไม่เต็มที่แต่ว่าคือเขาบอกว่าตัวใบมีดหรือว่าตัวเทคโนโลยีเนี่ยเขามีตัวที่แบบว่าโกนแล้วจะเรียกว่าไงไม่ระคายเคืองต่อผิว
ครับ เออ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญตัวสามแปดแปดสองเนี่ยที่ผมชอบมากอย่างหนึ่งเลยจุดเด่นของเขาคือเขามี sensitive mode
โอ้
ซึ่งคือ sensitive mode คืออะไรเหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นสิวง่าย หรือว่าแบบอ่าผิวอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออย่างตัวผมเนี่ยต้องแต่งหน้าบ่อยเช็ดหน้าบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นโหมด sensitive mode ของผมเนี่ยก็คือตอบโจทย์ตอบโจทย์มากๆว่าเพื่อแบบถนอมใบหน้าของเราอะเนาะครับผม
เอออย่างการดูแลรักษาเราก็แบบมีอุปกรณ์เช็ดทำความสะอาดได้เลยเนาะในตัวเครื่องถูกไหม
ตัวตัวเครื่องทำความสะอาดง่ายมากๆครับสามารถเปิดฝามาเช็ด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 ได้
เออเป็น เปิดได้ใช่ได้เลย
แล้วก็สามารถเปลี่ยนใบมีดได้นะครับผมแต่ว่าตัวหนึ่งผมบอกเลยว่าโอ้โห
อ่า
นานครับกว่าจะต้องแบบว่าเปลี่ยนใบมีดทีหนึ่งแล้วก็พูดถึงตัวแบตด้วยก็คือใช้ได้ทั้งอาทิตย์นะฮะไม่ต้องชาร์จใช่ใช่ถือว่าแบบตอบโจทย์จริงๆครับสำหรับตัวนี้ครับผม
ให้ฝากเลยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับอ่า Philips The New Shaver นะครับผม โดยเฉพาะรุ่น เอส สามแปดแปดสอง นะครับผมทดลองใช้ด้วยตัวเองแล้วรับรองเลยว่าตอบโจทย์จริงๆนะ คือผมสังเกตเห็นวันนี้แฟนๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบอุ๊ยเป็นพี่ๆผู้หญิงเยอะน้องๆผู้หญิงเยอะ แต่ผมคิดว่าไม่เป็นไรเราสามารถซื้อให้พ่อแม่เอ้ยพ่อแม่แม่ไม่ใช้ให้พ่อ
แม่ไม่ใช่ ให้แฟน
ให้อานะให้ลุงให้แฟนได้ ซื้อเป็นของขวัญให้กับแบบว่าเพื่อนๆที่เขาแบบต้องการที่จะดูแลตัวเองได้ผมรับรองเลยว่าของขวัญอันนี้หรือว่า product ชิ้นนี้จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เอผลงานของปีเตอร์แพนหน่อยครับตอนนี้มีอะไรให้ติดตามชมบ้างครับ
ตอนนี้นะครับผมก็มีถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งนะครับอ่ายังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้นะฮะต้องอุบไว้ก่อนแต่คิดว่าน่าจะได้ชมกันภายในปลายปีนี้แหละครับใช่เป็นเป็นละครที่แบบว่าค่อนข้างใช้ความสามารถของผมอีกในอีกแนวหนึ่งมีหลายบทบาทมีหลายหน้าที่แล้วก็มีหลาย skill ที่ทำให้ผมต้องแบบเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นแต่ว่าแอบเกริ่นๆได้นึงเป็นแนวแบบ period ร่วมสมัยอืมน่าสนใจน่าสนใจไหมใช่ๆแล้วก็อ่าตอนนี้ก็เนี่ยครับมีอีเวนต์ให้ทุกคนติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีไป fan meet นะครับที่แฟรงก์เฟิร์ตนะฮะแล้วก็มีที่บราซิลด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีอ่า fansign ที่จีนนะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆอยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามไปเรื่อยๆนะครับใช่ถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันได้ส่วนตัวผมเองก็จะตั้งใจทำงานผลิตผลงานให้ดีออกมาที่สุดอย่างเต็มที่เลยสำหรับทุกๆคนเพื่อให้ทุกคนหายคิดถึงกันด้วย
อย่างอย่าง fan meet เตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์หรือไปมอบให้กับแฟนที่นู่นไหมครับความน่ารัก
ที่ไหนครับพี่
ที่ต่างประเทศที่จะไป
ต่างประเทศเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าก็มีอย่างเช่นของแฟรงก์เฟิร์ตเนาะเราแอบมีเซอร์ไพรส์ในการที่จะร้องเพลงอ่าร้องเพลงอะไรยังไงเพลงไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมแล้วก็บางประเทศเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีเหมือนแบบว่าของขวัญเล็กๆน้อยๆอาจจะเอาไปแบบแจกจ่ายบ้างแต่อันนี้เดี๋ยวต้องขอคิดดูก่อน
เออ อืม
ใช่ครับผมแต่ว่าที่ผมว่าที่เซอร์ไพรส์มากกว่าก็คือแฟนๆเขาชอบเซอร์ไพรส์เรา
โอ้
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบผมรู้สึกว่าน่ารักมากๆในการไปแต่ละครั้งรู้สึกแบบว่าซีรีส์ของเราแล้วก็อ่าเรื่องไงงานของเราตอนนี้มันได้ถูกกระจายไปทั่วโลกแล้วรู้สึกแล้วแล้วมันสามารถ relate ได้กับคนทั่วโลกตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากๆเลย
มีอะไรที่เขาบอกว่าแฟนคลับเซอร์ไพรส์ปีเตอร์แพนอะไรที่มันแบบว่าว้าวอะไรอย่างนี้
ว้าวเลยเหรอครับเอาจริงๆผมก็ว้าวทุกอย่างนะครับคืออ่าถ้าอย่างง่ายๆก็คืออย่างพวกของขวัญที่เขาให้มาแต่ละครั้งเนี่ยครับส่วนมากจะเป็นงาน handcraft ทั้งหมดเลยหรือว่าจะเป็นของขวัญที่เขารู้ว่าตัวผมอะได้ใช้แล้วก็ชอบแน่ๆซึ่งตอนนี้ผมเห็นได้ถึงความใส่ใจของเขาแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าเออเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็เรา take care ซึ่งกันและกันทั้งในด้านความรู้สึกผมก็ตอบแทนเขาด้วยแบบอ่างานที่เราตั้งใจเขาก็ support เราในหลายๆด้านอืมพวกความว้าวเหรอ
มีไหมที่แบบ
ก็จะมีบางคนเหมือนแบบ
ชอบอะไรพิเศษแบบเออเราแบบ
เอาจริงๆนะแค่คือแค่คือเหมือนเขามาพูดคุยกับเราแล้วบอกว่าเออเขาได้ดูซีรีส์เราแล้วเขาแบบมีกำลังใจในการทำงานมีกำลังใจในการใช้ชีวิตแค่เนี้ยผมถือว่าเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมแล้ว
เออ
ใช่แค่นั้นเลย
มันมันมันฮีลใจเราเนาะกำลังใจจากการ support เลย
ฮีลใจมากๆครับสำหรับ นักแสดงศิลปินคนหนึ่งที่ผลงานที่เราทำออกไปด้วยความตั้งใจแล้วผลงานนั้นมันมันให้มากกว่าความ entertain มันให้กำลังใจเขามันให้ อ่าบทเรียนอะไรเขาสักอย่างหนึ่งตรงเนี้ยครับผม สำคัญผมคิดว่าตรงเนี้ยดีดีมากๆแต่ถ้าเกิดถึงความน่ารักน่ารักอีกอย่างหนึ่งในการแถมเขาจะมีอ่าแฟนคลับ
เออ
inter fan หลายๆคนที่ร้องเพลงซีรีส์
เออ
แล้วแบบเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนจีนอย่างเงี้ยแล้วร้องออกมาแบบได้น่ารักมากๆซึ่งตรงเนี้ยผมว่าเออน่าน่ารักดีน่ารักดีใช่ครับผม
เออเขาเก่งเนาะร้องเพลงแบบ
เก่งมากเก่งมาก
ก็มา
เขามีความแบบตั้งใจนะมีความตั้งใจก็เอ็นดูเอ็นดูเขาเออใช่
อย่างนี้ plan เราไปต่างประเทศแล้วอนาคตยังไง go in ตรงอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมีไหมแผน
ครับ อะไรนะครับพี่
plan แบบว่าเป็นแฟนที่ต่างประเทศแล้วต่อไปมา การ go inter ของเราหรือการอ่าก้าวไปแบบวงการบันเทิงไปอีกระดับ
อ๋อ ใช่ๆคือ เอ่อทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าทุกวันใหม่ที่ผมมีโอกาสได้
ได้
ลืมตาตื่นขึ้นมานะผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นกับทุกวันแล้วก็แอบแบบว่ากดดันตัวเองน้อยๆว่าแบบเอ๊ะตอนเนี้ยเราเหมือนเราได้ก้าวเข้าสู่อีกขั้นหนึ่งในวงการในฐานะนักแสดง
ครับ
แล้ว อ่าการที่เรามีคนมา support มากขึ้นตรงเนี้ยมันทำให้เราต้องตระหนักตัวเองอยู่เสมอว่าเออทุกวันเนี้ยเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเราต้อง อ่าวางแผนยังไงกับชีวิตต่อไป เพื่อแบบว่าให้ทุกการ support ที่เราได้รับมาเนี่ยมันเรียกว่าไงมันได้ถูกตอบรับอย่างมากที่สุดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ พยายามจะไม่ลืมลืมการเป็นปีเตอร์แพนการที่แบบมีความสดใสแล้วก็ได้ได้ได้ take care ได้พูดคุยกับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือพยายามจะแบบว่า balance ตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามจะ balance ให้มันได้มากที่สุดแต่ทุกวันนี้บอกเลยว่า enjoy กับการที่ทำงานแล้วก็ได้ออกมาเจอกับทุกคนอยู่เสมอครับผม
อ่ะอยากให้ปีเตอร์แพนฝากผลงานแล้วก็ถึงจะแบบได้เห็นกันในอนาคต
ฝากผลงานแล้วก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับผม ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับปีเตอร์แพนนะฮะก็ยังจะมีอีเวนต์นะครับมีงานมีละครให้ทุกคนได้ติดตามอยู่เสมอนะครับติดตามได้ทาง ไอ จี เลยนะครับ peterpanzz underscore w แล้วก็ฝาก YouTube ด้วยเนาะ
อ่า
จะลงคลิปอยู่เรื่อยๆให้ทุกคนหายคิดถึงอย่างแน่นอน ปีเตอร์แพนเค้กนะครับผมแล้วก็ที่แน่นอนที่สำคัญสุดเลยนะฮะ
รีบ
Philips The New Shavers นะครับผมยังมีจัดงานอยู่ตรงนี้อีกหลายวันเลยนะครับ อยากให้ทุกคนคอยมาติดตามนะฮะพาพ่อมาพาเพื่อนมาพาน้าพาอามานะครับ ลองดูบอกเลยว่า product ตรงนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณปีเตอร์แพนคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตถ่ายรูปได้เลยเรียก